สวัสดีทุกคนเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะ วันนี้เรามา เคลียร์ story กันต่อนะครับนะเคลียร์ story 6-11นะครับนะจะได้เปลี่ยนอาชีพกันนะแต่ตอนนี้ damage ผมไม่พอนะฮะ และแน่นอนนะครับสู้ได้นะแต่ damage ยังไม่พอนะครับตอนนี้ เราก็ต้องไป สุ่มครับผมสุ่มเพื่อหาอาวุธนะฮะ ให้พี่ซองเรานะฮะ ถ้าได้ตัวละคร ก็ดีแล้วมั้งนะฮะแต่จริงๆก็อยากได้อาวุธนั่นแหละนะฮะผมเลือกเป็นดาบเหมยกับกิมมัวนะครับผมนะส่วนตัวละครเป็น อะไรไม่รู้ลืมชื่อแล้วนะครับผม <laughs> โอเคไปสุ่มกันมี33ใบนะหวังว่าจะได้อะไรมาบ้างนะครับผมนะไป let's go มาหน่อยเหอะนะฮะ เพราะตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว มาเถอะนะวัยรุ่นจ๋า พอ damage เราไม่ถึงนะอยากได้อาวุธตอนนี้ มากกว่าตัวละครอยากได้อาวุธ มันต้องขึ้น error ใช่ไหมถึงจะได้ระดับ SSR
It's so quiet.
โอเคระดับ SR ฮันซองฮีนะฮะ พวกนี้ก็ข้ามไป ข้ามไปหมดเลยแล้วกัน แล้วก็ได้อาวุธใหม่ด้วยนะครับ SR คอนมีแล้วนะไปต่อครับผมนะฮะ สักทีเถอะนะ สักทีเถอะหนา ขึ้น error เถอะ ตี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 ไม่ขึ้น error ไม่มี SSR แน่นอนนะ ชีวิต ขึ้น error สักทีเถอะ โอ้ ไปกดข้ามเลยแล้วกันเอา อย่าค้างสิเรียบร้อยได้โล่ SR มานะครับผมนะ โล่ SR นี่ ใส่พวกลูกกระจอกได้อยู่ก็ยังดีนะฮะ ไป อีก10ครั้งโอ้โหผมว่าต้อง80การันตีอะถึงจะได้ ออกยากจริง โอ้โหออกยากจริงว่ะ โอ้โหได้แค่ SR ดาบใหญ่เกล็ดมังกรนะครับผมนะ ไม่เคยเห็นด้วย ได้อะไรอีกอันหนึ่ง อ๋อเฮ้ยอัพดาบมังกรแสงไป2ดาวก็ได้น่าจะพอไหวอยู่ นะฮะ น่าจะพอไหวอยู่นะ จริงๆอยากสุ่มเอาชเวด้วยนะ ผมว่าน่าจะต้องสุ่มเอาชเวด้วยนะ เพราะเป็นตัวเมจธาตุไฟด้วยนะน่าจะใช้ ผ่านด่านได้ดีเหมือนกันนะครับผมนะ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยเก็บ ตัวฟรีแล้วก็สุ่มเอาเรามาสุ่มชเวกันต่อนะครับผมนะ มา ซื้อเลยฮะ ผมไม่รู้เขาใช้เพชรทำอะไรกันแต่ผมใช้สุ่มอย่างเดียวฮะ มาวัยรุ่นมาเลยวัยรุ่น error โอ้โหไม่ error ไม่มีแน่นอน มันต้องขึ้น error อ่ะเฮ้ยมีว่ะ 9มี SSR ว่ะ มาลุ้นกันนะฮะ ฟึบ ชเว คิดว่า hunter ก็เหมือนพวกวิลลูเลยแน่ โอ้ย ตัวอะไรวะ แทงธาตุไฟนะฮะ เอมม่ารอเลนนะครับผมนะฮะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย SSR ตัวแรกของเรานะครับนะ เอมม่ารอเลนนะครับผมนะ แต่จริงๆก็อยากได้ชเวนั่นแหละนะฮะ เฮ้ยได้อยู่ แต่จริงๆก็อยากได้อาวุธ SSR นะฮะ เพราะถ้าได้อาวุธ SSR มันจะช่วยพี่ ส่งเยอะทุยชง โอเค ไปต่อ มา ได้อีก 10 ครั้ง มาหน่อย มาหน่อยเถอะ อาวุธลูกพ่อ มา เอ้ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่มีฮะ กดข้ามเลย เฮ้ย ชิต
People call me the ultimate hunter.
SSR อีก แล้วเหรอ ผมคือสุดยอดของโนวิทุยอาวุธ เย็ดเค
You won't regret this choice.
20 ครั้ง พระเจ้า ไม่น่าเชื่อ อู้ว้าว เชื่ออะไรครับเนี่ย เฮ้ย มาว่ะธาตุไฟมา2ตัวเลยพระเจ้า นะฮะ แล้วพี่เกมมาทำไมถึง2ตัวนี้ธาตุไฟนะครับนะฮะ ไอ เราได้เอมม่ารอเลนกับ ชเวจองอินมานะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวอัพเลเวลก่อน โอเค อัพไปเลย เลเวล18 เพราะเราต้องใช้อยู่แล้ว2ตัวนี้ นะฮะ อุ้ย มาเฉย <laughs> มาแบบงงๆเลือกอาวุธให้ก่อนนะฮะ ต้องใส่ธนูอยู่แล้วนะครับผมนะ เอามาเปลี่ยนอาวุธเลย ฟ้าบ ส่วนเอมม่าของเราน่าจะต้องใส่เป็นโล่นะครับนะ เพราะเป็นแท้งนะฮะ ไปติดตั้งไป โอ้โห พระเจ้านะฮะ สวยเลยฮะตอนนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไป ลองผ่านด่านกันดูแล้วกันนะครับผมตอนนี้นะฮะ หวังว่าจะได้นะฮะ พอจะได้เปลี่ยนคลาสกันสักทีนะครับผมนะ เดี๋ยวอัพเลเวลก่อนนะฮะ อัพเลเวลอาวุธให้ เอมม่าของเราก่อน โอเค แล้วก็ไปอัพ1ดาวให้อาวุธพี่ซองเราก่อน โอเค ดาบมังกร1ดาวไป ช่วย เรียบร้อย ปึ๊บ วิทยาการสำเร็จ ความแม่นยำเพิ่มขึ้น 90 นะ โอเค ไป มาดูว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะ เพราะตอนนี้ผมใช้ดาบมังกรแสงแสงนะครับผมนะ ไม่ได้ใช้กรีดนะครับ นะ จริงๆมีอาวุธอื่นด้วยเนี่ยนะ แต่ตัวนี้มี1ดาวแค่เดียว โอเค ไปกันฮะ ภารกิจที่ติดค้าง เพราะหลายๆคนก็ถ้าไม่มีตัวหรือมีอาวุธดีๆก็ส่วนมากจะมาติดกันตรงนี้แหละนะฮะ เพราะต้องเล่นมือนะฮะ ต้องย้ำก่อนว่าตรงนี้ต้องเล่นมือนะฮะ อุ๊ย โอ้ยลืมใส่ฮิวมา บ้าเอ้ยลืมใส่ซับมา โอ เค
Let's enjoy this.
หวังว่าจะได้นะ ไม่ได้ใส่ซับมา โอเค ส่ง skill auto ไป
Doesn't matter whether you trust me or not. I just feel sorry for the people who had to die while I was exterminating an insect.
หลบ ต้องพยายามหลบให้ได้ ด้วยนะ หลบขั้นสูงให้ได้ด้วยแต่ผมหลบไม่ค่อยได้หรอกเอา
And I feel sorry for you too.
จริงๆมาสิไอ้
What?
หนู
You'll get the chance to apologize soon.
สูงสุดแข็งแกร่งโอ้โหจะตายหาเนี่ย
Can you hear the ringing? You think I'm going to miss? Flame
เล่นยากเอาเรื่องอยู่ ไม่แปลกหรอกที่หลายคนยังมาติดตรงนี้นะฮะเพราะถ้าไม่ได้เติมมีอาวุธเทพๆก็ยากเอาเรื่องเหมือนกันนะ
You can't avoid it!
บอกเลย
Too slow.
ต้องสวนต้องหลบให้ได้อะต้องกดหลบให้ได้
I'll strike you down.
ถ้าอยากผ่านก็ต้องกดหลบให้ได้
Can you hear the ringing?
ดูดีตอนมาโจมตี นะ
You think I'm going to miss?
ต้องพยายามหลบให้ได้
It's no use.
เต็มชาโดว์ฟ้าบฟ้าบ
Let me show you something fun.
ทุกอย่างที่มีตอนนี้เนี่ยต้องพยายามหลบตัวนี้ให้ได้อะ
Camouflage.
I need a break.
ซึ่งหลบยากอยู่ นะ
Of course,
ผมเลี่ยงไปแล้ว
no one knows that I can use the camouflage skill, because no one who's ever seen it has survived.
แต่เวลาเรา มีฟื้น quest ประจำวัน หลบยากจริงฮะ ulti มันอะ
I'll shred you!
ไม่ใช่ยากธรรมดานะแต่เป็นโคตรยากเลย
I'm going all out!
Too slow.
แค่ลำพังท่าธรรมดามันก็หลบยากนะฮะตอนนี้
Enough with the joking.
โอเค
I'll cut you in an instant.
ulti สักทีเถอะ
It's over. You can't avoid
ยังใช้ได้แค่นี้ damage โคตรน้อยอ่ะไม่มี อาวุธ
You think I'm going to miss?
สุ่มยังไม่ได้เลย ดูดิ เลือดลดโคตรเร็วอ่ะเหลือ1,000 เดียว ต้องพยายามไม่โดนการโจมตีในช่วงนี้
An opening.
ผ่านสักทีวัยรุ่น <laughs> โหเรือ800แล้ว ตบยากจะตาย
You think I'm going to miss? I'll shred you!
นี่ผม damage ไม่ถึงอ่ะส่วนมากก็หมดเวลาก่อน ตอนนี้พยายามเอาให้ทัน
I need a break.
ผมว่าผมจะตายก่อนหมดเวลาตอนนี้
Time for a too slow.
ผมว่าจะตายก่อนหมดเวลาแน่เลย
Ringing.
17 วิ มาเอ้ย เรียบร้อยร่วงผมอ่ะ โอเคเดี๋ยวเอามาอีกตาหนึ่งใส่ฮิวมา เตรียมใส่ซับมา
E rank, you say? <laughs> Let's enjoy this.
Yeah, right.
มาต่อกัน ฮะ
Doesn't matter whether you trust me or not. I just feel sorry for the people who had to die while I was exterminating an insect.
ตอนนี้เราใส่ซับมาแล้วน่าจะ พอ มีเลือดบ้างเล็กน้อย
Then I feel sorry for you too.
ก็ยังดีกว่าไม่มีซับอ่ะ
What?
You'll get the chance to apologize soon.
จะพยายามหลบไม่ได้ พยายามหลบ skill ไม่ได้
I'll shred you! I'll end this!
เพราะหลบยากมากเอาจริง ถ้า damage เยอะๆมันก็ไม่ยากขนาดนี้หรอก damage เราไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันสุ่มอาวุธไม่ ได้
Time for a too slow. Can you hear the ringing? You think I'm going to miss? You can't avoid it! This is the end!
ตอนแรกมันโจมตีมันง่ายอยู่ พอเลือดมันน้อยแล้วมันเริ่มเปลี่ยน เรียกว่าอะไร
I'll strike you down.
มา
Skyflash!
เอาเร็วๆเอาเร็วๆผมไปตายชีวิตแรกช่วงไอ้นี่มันตลอดเลย
Can you hear the ringing?
Let me show you something fun.
เนี่ยช่วงไอ้เฮียเนี่ย
Camouflage. Figure sounds.
หลบ ยากชิบหายเลย
An opening.
Of course, no one knows that I can use the camouflage skill. Because no one
I need a break.
โอ้โหจะล่วง จะล่วง จะล่วงเหลือนิดเดียว
I've got your back.
จะล่วงแล้ว จะล่วงแล้ว ผมอะ
Tearing through. It's over.
ต้องทำทั้งเวลาต้องทำทั้ง damage หลบ หลบก็ต้องหลบ
Can you hear the ringing?
ยังไม่ร่วง เข้าโหมดข้างแล้ว นี่แหละ พอเข้าโหมดข้างแล้วมันเริ่มยาก เหลือ 3%
Don't even blink. Flame spear!
10หลอดสุดท้ายโคตรยาก โคตรยากของ แท้
You think I'm going to miss? I'll cut you in an instant. It's over. You can't avoid it!
ไม่รู้ก็ใส่อะไรกันนะ เขาถึงผ่านกันไม่ได้
This is the end!
เพราะเราไม่มีอะไรใส่เลยลบสิโอ้ยเกือบไป
I see it all. Too slow.
โอ้โห ไม่น่าทันอะ damage ไม่ ถึง
I'll strike you down. Skyflash!
เหลือตั้ง5หลอด ผมว่าไม่น่าทันหรอก
You think I'm going to miss?
damage ไม่ถึง damage ไม่ถึงไม่พอจะตายหาเลย
This is the end!
20 วิ
This is the end!
เอาอะไรมาทันวะเนี่ย
I'll shred you!
This is the end! I need a break.
ไม่ทันนะโอ้โห damage ไม่ถึงอะ
You think I'm going to miss? Can you hear the ringing?
เรียบร้อยฮะ damage ไม่ถึง
Think you can keep I need a break.
นี่อัพใส่ damage อย่าง เดียวเนี่ยยังไม่ถึงนะ
I can't believe I made this kind of mistake.
โอ้โห คงต้องหาทางเอาอาวุธแหละตอนเนี้ยนะ เพราะถ้าไม่มีอาวุธก็คงผ่านลำบากถ้า damage ไม่ถึงนะ ยังติดไว้แค่ตรงนี้เรายังเปลี่ยนอาชีพไม่ได้นะฮะ โอ้ยเศร้าใจนะฮะ หรือใครมีเทคนิคอะไรก็แชร์กันได้นะฮะเพราะตอนนี้ยังติดอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะ พอเอาพี่แกลงยากมากเลยฮะ damage ไม่ถึงเหลือประมาณ 2-3 หลอดตลอดอะนะฮะ รู้สึกว่า damage ไม่ถึงอะผมก็อัพไปที่ damage เยอะนะแต่มันก็ยังไม่ถึงนะฮะ โอเควันนี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับนะวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะได้ SSR มา2ตัวนะครับนะนั่นคือเอมม่ากับ ชวีจองอินนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ไปรุ่นบ๊ายบายใครมีเทคนิคก็แชร์กันได้นะครับผมเจอกันนะ